จะมอบให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะถามอะไรฮะคุณสุวิทย์คะ
อืม นะครับ อ่านะครับในเมื่อทั้งสองอย่างเนื้อหาคล้ายๆกันนะครับคนรวยนะครับแล้วก็คนเก่งสร้างวิสัยทัศน์ของตนเองนำไปสู่หนังสือเล่มนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องถามเรื่องของการสร้างความร่ำรวยให้กับตนเอง
สำหรับเสี่ยสุวิทย์ อืม
ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รวยหรือบางท่านอาจจะรวยแล้วท่านมีวิธีการอย่างไรนะครับท่านส่งมาบอกกล่าวกันเผื่อคนทั้งประเทศเห็นแล้วอยากจะเอาตัวอย่าง
อ่ะ เออ
ส่งมาเลยครับเดี๋ยวมอบให้ห้าท่านด้วยกันท่านละสองเล่มนี่นะ
เออนะคะใครมีวิธีรวยบอกด้วยค่ะเดี๋ยวจะทำตามทันทีเลยเออแต่คุณต้องบอกดิฉันก่อนเลยนะ
อ้าว ครับ เออนะครับ ผมบอกครับ
อ่า
<laughs> ซื้อหวยทุกงวดลอตเตอรี่หนึ่งใบเจ๊งทุกงวดนะครับสำหรับผมนี่ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วนะครับอ้าว
โอ้ย อืม เออ อ้าวเออขอก่อนที่จะไปถึงข่าวนะคะที่น่าสนใจในวันนี้เห็นบอกว่ามีแผ่นดินไหวใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
ขนาดสามจุดหนึ่ง ริกเตอร์ที่อำเภอแม่แม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะเมื่อช่วงแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที
อืม
สามจุดหนึ่ง ริกเตอร์เนี่ยนะคะก็ถือว่ายังไม่เป็นระดับที่แรงมากแม้ว่าจะลึกลงไปเพียงแค่แปดกิโลเมตรก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดนะคะแต่มีข่าวใหม่มาอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งยังไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นชาติอะไรเดินทางจากประเทศไทยไปถึงเมียนมาเมื่อวานนี้คือวันอังคารแล้วก็มีไข้สูงเขาคาดว่าอาจจะมีการติดเชื้ออีโบลาค่ะเพราะนั้นตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่นะคะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วย
อืมครับ อืมครับ อืม นะครับ ครับ ข่าวนี้ถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านนะครับเรื่องของความเดือดร้อนเพราะว่าน้ำป่าทะลักตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเสียหายไปเยอะนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยู่ภาคอื่นด้วยท่านก็ต้องตามดูด้วยนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานดูสิครับน้ำนี่นะโอ้โหนะครับแรงแล้วก็แดงมาก
ค่ะ
ได้มีการถล่มบ้านพี่น้องประชาชนตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจตอนเช้าโอ้โหนะครับดูภาพนี้นะความเสียหายเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าฟ้าฝนตกหนักน้ำมาจากภูเขาไหลลงสู่ลำน้ำงอบครับรวดเร็วมากเออท่วมฉับพลันเพราะว่าฝนตกหนักนะครับพี่น้องประชาชนตอนนี้มีผลกระทบแปดหมู่บ้านสามตำบลประมาณสักสามร้อยครัวเรือนนะครับโดยเฉพาะหมู่ที่หกตำบลงอบหมู่ที่ห้าและก็หนึ่งตำบลทุ่งช้างหมู่ที่หนึ่ง
โอ้โห
ห้า แปด เก้าและก็สิบเทศบาลตำบลงอบนั่นเองน้ำป่าก็ทัดดินโคลนสีแดงๆนี่ถล่มเข้าไปเลยนะครับเครื่องใช้ในบ้านนี่ถูกกระแสน้ำพัด สิ่งที่เราพกเสียหายไปหมดเลยมาเร็วแล้วก็แรงโอ้โหดินโคลนนี่ถล่มนะครับแล้วก็สูงมากอย่างที่เห็นนี่นะชาวบ้านหายไปหนึ่งคนนะครับผู้ชายอายุหกสิบปีแล้วในพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านทุ่งปึ้งนะครับเพราะว่าบ้านของท่านนั้นอยู่ที่ริมน้ำถูกพัดหายไปทั้งหลังเลยตอนนี้กำลังมีการเร่งค้นหาอยู่นะครับซึ่งที่จังหวัดน่านได้รับแจ้งว่ายังท้องฟ้ามืดครึ้มอยู่เพื่อตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างสว่างหรือยังหรือยังตกอยู่ก็แจ้งข่าวให้ทราบด้วยและต้องประกาศเตือนพี่น้องประชาชนภาคอื่นด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืมค่ะยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้ค่ะมีปัจจัยสามปัจจัยทีเดียวนะคะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำให้ฝนในบ้านเราชุกขึ้นทั้งร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่านมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่ด้วยในพื้นที่ประเทศไทยลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมอ่าวไทยด้วยนะคะก็จะมีฝนได้มากที่สุดเนี่ยถึง
อืมครับ
หก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะบางพื้นที่นั้นจะฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงค่ะนี่ก็คือคำเตือนนะคะที่มีถึงเฉพาะ
อืมครับ
สิบสี่ จังหวัดที่จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่พะเยาลำปางตากหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมแล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะขอให้เพิ่มความระมัดระวังในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานดังกล่าวนี้นะคะรวมถึงในส่วนของนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศวันนี้ก็มีรายงานด้วยว่ามีแผ่นดินถล่มนะคะใน
อืม อืมครับ
ฮิโรชิมาเมืองฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว
อืมครับ
สิบแปด คนนะคะขนาดญี่ปุ่นเนี่ย